วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะหาของ UGC ฟรีนะครับ ก็ในแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเราต้องฆ่าเชื้อโรคนะครับ นี่อย่างแรกเราก็ต้องล้างมือนะครับ อ่าพอเราล้างมือเสร็จนะครับ นี่มันจะมีเอ่อคำให้เราอ่านนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็รอล้างมือนะครับ อ่า ดาบชาจนเต็มนะครับและหลังจากนั้นให้เราลงไปด้านล่างนะครับ จะมีเชื้อโรคอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ใช้ดาบตีนะครับ อ่า ใช้ดาบตีนะทุกคน โอเคพอเราใช้ดาบตีนะครับ แล้วก็รอให้ เออนั้นตายแล้วก็กดสุ่มนะทุกคน มันจะมีคำว่าเคลมอยู่นะครับ อ่า ผมได้ เออตีคูณสองนะทุกคน แล้วก็ไปตีเหมือนเดิมนะครับ ตีจนกว่าโหลดจะเต็มนะทุกคน อ่า ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีเชื้อโรคนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็ตีเชื้อโรคนะครับ อ่า ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเต็ม โอเค ตีเชื้อโรคตัวสีแดงนะครับ โอเค ตอนนี้เลือดลดแล้ว โอเค นี่นี่นี่ตีแล้วนะครับ อ่า แล้วก็จะมีคำว่าเคมนะครับ แล้วก็กดไปนะครับ อ่า แล้วจะขึ้น อ่า ได้คูณสองอีกแล้วนะครับ ตีคูณสองนะแล้วเราก็ตีต่อไปนะครับทุกคน นี่เราก็ตีไปนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าโหลดจะเต็มนะทุกคน อ่า ตีไปนะครับ ตีตีตีนี่นี่ตีแล้วนะครับ อ่า แล้วก็กดเคมเหมือนเดิมครับ แล้วก็สุ่ม ได้คูณสองครับ คูณสองความเร็วเกมแล้วเราก็ตีต่อไปนะครับ อ่า จังหวะนี้เราก็ตีไป ตึ๊ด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 อ่า โอเค ตอนนี้เราตีไปแล้วนะครับ ตีไปเรื่อยๆนะครับ อ่า โอเค ตีตี ตอนนี้เราตีไวรัสนะครับ เชื้อโรค มันถึกมากเลยนะทุกคน นี่มันถึก อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ตีนะครับ แล้วก็ไปตีฝั่งนู้นนะครับ อ่า ตีตัวนี้นะครับ โอเค ตีต่อไปนะครับ อ่า ตี ตีตัวสีแดงนะครับ อ่า ตีตัวสีเหลืองไปนะครับ จังหวะนี้แล้วก็ตีโตนะทุกคน โอเค โอ้โห นี่ไง เต็มเลยทุกคน แล้วก็กดซูมนะ ตีอีกหนึ่งตัวนะครับ มันยังไม่ได้ อ่า แล้วก็กดซูมนะทุกคน อ่า เราได้อะไรครับ อุ้ย เราได้ของ UGC แล้วทุกคนเอ้ย ได้กระเป๋านะทุกคน ประมาณถูก Robux นะทุกคนนี่ แล้วก็กดรับไปเลยนะทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บาย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็